เอาซั่นหลังสงกรานต์คุยกัน
หลังสงกรานต์บ่
เออ หลังสงกรานต์
อยากได้เท่าไหร่
ไม่น่าต้องไฟอยู่ 10,000
10,000 บ่
เออ
อ่ะ ขอดูรถหน่อย
พิจารณาเบิ่ง ไม่เคาะเดี๋ยวที่เราคงจะ
ล้อแม็ก ต่อ
มันต้อง อายุมันหมดไป
เอา เดี๋ยวผมให้
โอ้โห ละคนเล่นรถก็ต้องฮู้เนาะ
เดี๋ยวผมให้ 20,000 เลย
โอ้ หลายโพด แน่ บ่ปานนั้น
เอาแค่หมื่นเดียว
หมื่นเดียวให้อยู่ที่คืนส่งทีละพัน บ่แม่นขายเด้ หมายถึงเขา
จำนำ
เออ จำนำ
โอเค ได้เลย
บ่ได้ว่าขาย
อยากได้จักบาท
อยากได้เงิน 10,000
10,000 โอเค ได้ เดี๋ยวผมให้เผื่อสัก 12,000
เออ 12,000 ก็เอา
เนาะ
แต่ว่าขอเป็นเดือนละสัก 1,100 จังซี้
ได้เลยครับ
พันหนึ่ง
ได้ ได้ ได้
เดือนละพัน
อ๋อ
เอาซั่น เออ คุยกับหนุ่ยดีกว่า
อยากได้ 10,000
เกือบแล้ว เออ ลืมหนุ่ยไปว่า
อยากได้ 10,000 แต่ว่าผมให้ 20,000 โอ้โห
บอกว่ามันสิหนัก
มันหนักไป
ย่านว่า
อ๋อ ได้ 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 ได้ครับ
เป็นว่าเป็น
โอเค
บ่ต้องการขายเอาเงิน แต่ว่าขายแค่แก้ขัด
อยากได้ใช้ตังค์ซื่อ
เออ อยากใช้ตังค์ที่ว่ามันแก้ขัดแก้ไข
โอเค โอเค ได้ ได้ครับ
แต่ว่าต้องการรถไปใช้อยู่นะ
เดี๋ยวผมจัดให้ จัดให้ จัดให้
เออ แต่ได้หลังสงกรานต์เด้อ
หลังสงกรานต์
เออ
ได้ ได้ครับ โอ้ หลังสงกรานต์มัน ช่วงสงกรานต์นี่ โอ้โห ตั้งคนมีคน
เป็นเทศกาล
ตั้งมีคนมาขายรถ ตั้งมี โอ้โห หนักแล้ว สงกรานต์ ผมต้องไปกู้มาหลายเลยนี่
บ่แม่นกว่าได้
บ่เป็นหยังเนาะ
ว่า
ขอให้ผมส่งได้
เออ แล้วก็ทำเลขขอแค่ว่าอายุเกณฑ์แต่ละพัน 1,100 พร้อมดอก
ได้ ได้ ได้
อยู่ได้ประมาณก็
ได้
ปีนึง อ๋อ เพราะว่าต้องอยากได้ไว้ใช้อยู่นะ
โอเค โอเค
แต่ว่าเขาให้แบบ